Better run, here we come, it's the day of the dead. Hold on, holy ghost. So long to the ones you know. Better run.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้จะมาโปรโมทแชลแนลของ Notch Gamer นะครับ ก็ไปดูคลิปหนึ่งอย่างของเขาเลยนะครับ เอา งั้นผมเอาอันนี้นะครับ เอาละครับก็ถ้าใคร อยาก ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ channel ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ ไปติดตาม คุณ Notch Gamer เยอะๆนะครับ ก็มีคนติดตาม 59 คนแล้วนะครับ มีคนติดตาม 59 คนแล้วนะครับ ให้มาติดตามเยอะๆนะครับ กด Like กดแชร์คลิปเขาด้วยคลิป ของคุณ Notch Gamer ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ กด ซับให้ผมแล้วก็ Notch Gamer นะครับ และก็อย่าลืมกด Like และก็กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ